TAWAN Review สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนใบเลื่อยตัวใบเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ ขั้นที่1เนี่ยเราก็จะต้องหมุนตรงนี้นะครับ เอาตัวฝาครอบเนี้ยขึ้นให้สูงที่สุดก่อน ตรงนี้มันจะสไลด์ได้นะครับ แล้วก็ล็อกไว้ ขั้นที่2นะครับ เปิดฝาตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ใช้มือเนี่ยล้วงไปข้างใต้นะครับ ข้างใต้เนี่ยจะมือดันไปข้างใต้นี้ได้ ถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ ก็ใช้มือ2มือเนี่ยเข้าไปแล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นมานะครับ สไลด์ตรงนี้ออก เนี่ยนิ้ว2นิ้วเนี่ยเราเลื่อนไปแล้วดันขึ้นมานะครับ ทีนี้ต่อไปเนี่ยเราจะต้องถอดสายตัวนี้ออกนะครับ ตัวก็คือใบเลื่อย ตัวถอดการถอดใบเลื่อยจะต้องมาหมุนที่ตัวนี้นะครับ มันจะมีหมุนด้านหนึ่งตึงด้านหนึ่งหย่อน แล้วก็หมุนไปทางขวาตามเข็มนาฬิกา มันก็จะหย่อนจะหย่อนละ ต่อไปนะครับ เราเอามือจับที่ตรงนี้ ที่ลวดนี้ไว้นะครับ แล้วเอามือกดตรงนี้ลง นี่มาดูที่ตรงนี้เอามาดูหน่อย ต้องดูตรงนี้ จะเห็นว่ามันมีเงี้ยงอยู่นะครับ กด เนี่ยจะยกขึ้นมาได้ เห็นไหมครับมันจะมีเงี้ยงเล็กๆตรงนี้อยู่ เงี้ยงเนี่ยมันก็จะมีอยู่2อัน ด้านล่างจะมีอีกอันหนึ่งดูที่ด้านใต้ ก็คือตรงนี้นะครับ เราก็ดันเกี่ยวมาเนี่ย มาดู เวลาเราเปลี่ยนมันจะมีเงี้ยงล่างกับเงี้ยงบนนะครับ ฟันเลื่อยจะชี้ลงชี้ลงชี้ลง ทีนี้เวลาที่เราจะเปลี่ยนใบใหม่เนี่ย เราได้ใบมานะครับ เราก็เอาใบคมเนี่ยชี้ลงก่อนนะครับ แล้วเราก็เกี่ยวที่ตัวฐานล่างตัวนี้นะครับ เกี่ยวตรงช่องนี้เนี่ยสอดเข้าไปง่ายๆนะครับ สอดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ดึงขึ้น มันจะเด้งขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เงี่ยงบนเนี่ยก็เอาลงมา เกี่ยวกับตรงนี้เหมือนกัน เอามือจับกดตรงนี้ไว้ เนี่ยมันก็จะเข้ามาในเงี่ยงเดี๋ยวมาดูมุมนี้อ้อมดูข้างล่างนะครับจะถอดให้ดูนะ ใส่เข้าไปเนี่ยกดเอามือกดตรงนี้ลง เอาตรงนี้ดึงให้มันลอยขึ้นมา แล้วก็ขยับไปในช่องแล้ววางในเงี่ยง พอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จัดการหมุนตัวนี้นะครับ หมุนสวนทางเมื่อกี้คือหมุนทวนเข็มนาฬิกา จับดูว่าตึงยัง มันจะต้องตึงนะครับ ตึงเสร็จเรียบร้อย เราก็ปิดฝานี้ลงไป สอดเข้าจะมีช่องสอดเข้าบิด แล้วก็วางล็อกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ปรับตรงนี้ลง แล้วแต่ว่าเราจะใช้งานที่ตำแหน่งไหน แค่นี้เองง่ายๆครับ สวัสดีครับ